อ่าเรามาตอบกันที่ข้อแปด จงเขียนประพจน์ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์และหาค่าความจริงของแต่ละประพจน์นะอันนี้คือโจทย์ อ่าส่วนข้อแปดก็คือรูทสองเป็นจำนวนจริงหรือ จำนวนอตรรกยะ เรามาเขียนให้ดูง่ายๆก็คือ รูทสอง เป็น จำนวนจริง หรือ หรือขึ้นสัญลักษณ์นี้ถูกไหม จำนวนอตรรกยะ ก็คือรูทสองเป็นจำนวนจริงหรือรูทสองเป็นจำนวนอตรรกยะนั่นแหละ จำนวนอตรรกยะ อ่า เรารู้อยู่แล้วว่าจำนวนจริงเนี่ยคือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเส้นจำนวนได้เขียนอยู่บนเส้นจำนวนได้ รูทสองมันอยู่ตรงไหนรูทสองมีค่าประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เนี่ยอยู่ประมาณนี้ของเส้นจำนวนเพราะฉะนั้นมีตำแหน่งอยู่บนเส้นจำนวนก็แปลว่า มีเป็นจำนวนจริงนะ เพราะฉะนั้นรูทสองเป็นจำนวนจริงอันเนี้ยมีค่าความจริงเป็นจริง ถูกไหม หรือ รูทสองเป็นจำนวนอตรรกยะ จำนวนอตรรกยะเนี่ยก็หมายความว่า เป็นจำนวนที่เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นจริงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเครื่องหมายหรือเนี่ยมีจริงแค่อันใดอันหนึ่งก็เป็นจริงแล้วเพราะฉะนั้นประพจน์นี้มีจริงถึงสองอันเพราะฉะนั้น ประพจน์นี้เป็นจริงนะ เป็นจริง รูทสองเป็นจำนวนจริงหรือจำนวนอตรรกยะเขียนเป็นรูปเรื่องนี้ เขียนเป็นสัญลักษณ์ รูทสองเป็นจำนวนจริงหรือรูทสองเป็นจำนวนอตรรกยะ ซึ่งมีค่าความจริงเป็นจริง เรามาดูข้อเก้ากัน สิบสามเป็นจำนวนเฉพาะก็ต่อเมื่อสิบสามมีตัวประกอบคือหนึ่งกับสิบสาม อ่า สิบสามเป็นจำนวนเฉพาะ เป็น จำนวนเฉพาะ ก็ต่อเมื่อ สิบสาม มีตัวประกอบ คือ หนึ่งกับสิบสาม สิบสามเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะถูกไหม เพราะว่าจำนวนเฉพาะเนี่ยคือจำนวนที่ไม่มีตัวใดหารมันลงตัวนอกจากหนึ่งและตัวมันเอง ซึ่งในที่นี้สิบสามตัวที่สามารถหารสิบสามลงตัวได้ก็มีแค่หนึ่งกับสิบสามเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิบสามเป็นจำนวนเฉพาะ อันนี้เป็นจริง และสิบก็ต่อเมื่อสิบสามมีตัวประกอบคือหนึ่งกับสิบสาม สิบสามเนี่ยมีตัวประกอบก็คือหนึ่งกับสิบสามอันนี้ถูกต้อง ใช่ไหม เพราะว่าตัวที่หารมันลงตัวก็คือหนึ่งกับสิบสามเท่านั้นไม่มีตัวอื่น เพราะฉะนั้นตัวประกอบของมันก็เลยมีแค่สองตัว นั่นก็คือเป็นจริงก็ต่อเมื่อจริง สมมูลกับจริงนะเพราะก็ต่อเมื่อเนี่ยจะเป็นเท็จได้ก็ต่อเมื่อเป็น t ก็ต่อเมื่อ f หรือ f ก็ต่อเมื่อ t แต่ t ก็ต่อเมื่อ t เนี่ยก็เลยเป็นจริง เพราะฉะนั้นสิบสามเป็นจำนวนเฉพาะก็ต่อเมื่อสิบสามมีตัวประกอบคือหนึ่งกับสิบสามเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้สิบสามเป็นจำนวนเฉพาะก็ต่อเมื่อสิบสามมีตัวประกอบคือหนึ่งกับสิบสามอันนี้ประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริง ข้อสิบ ถ้าเซตของสามเป็นสับเซตของเซตสามและสี่แล้วสามไม่เป็นสมาชิกของเซตสามและสี่อ่าเรามาดูกัน ถ้าเซตสามเป็นสับเซตของเซตสาม สี่ แล้วสามไม่เป็นสมาชิกของเซตสามกับสี่เซตสามเนี่ยเป็นสับเซตของเซตสามและสี่ถูกไหม ถูก จากความรู้เรื่องเซตนะก็คือ สมมติสามเนี่ยมันจะเป็นสมาชิกของเซตหนึ่ง สอง สามสมมติก็คือมีสามอยู่ข้างในเซตเนี่ยถือว่าเป็นสมาชิก แต่เซตของสามจะเป็นสับเซตของเซตหนึ่ง สอง สามก็คือเราต้องครอบเซตไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเป็นสับเซตกันถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้เซตของสามเป็นสับเซตของเซตสาม สี่อันนี้เป็นจริง ถ้าแล้วอันนี้เครื่องหมายถ้าแล้วสามไม่เป็นสมาชิกของเซตสามและสี่อันนี้ไม่จริงนะเพราะว่าสามเนี่ยเป็นสมาชิกเนี่ยเห็นอยู่โดดๆเลยอ่าเพราะฉะนั้นนี่ไม่จริง ถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จนะ ในถ้าแล้วมีโอ้ยขอโทษครับ มีเท็จแค่กรณีเดียวก็คือจริง ถ้าจริงแล้วเท็จก็คือจะเป็นเท็จอันนี้เป็นเท็จนะเมื่อกี้พูดผิดเขียนผิดเขียนผิดเท็จ อ่าต่อไปข้อสิบเอ็ดนะ สองบวกหก ปิดวงเล็บบวกสี่เท่ากับสิบสองหรือสอง สิบสองเท่ากับสองคูณห้าบวกสอง อ่าเรามาดูอันแรกกันก่อน เขียนเป็นสัญลักษณ์กันก่อนดีกว่า สองบวกหก บวกสี่นะ เท่ากับสิบสอง หรือสิบสองเนี่ยเท่ากับสองคูณห้าบวกสอง อืม อันนี้อันแรกคือสองบวกหกบวกสี่ สองบวกหกได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองเท่ากับสิบสอง จริงหรือเปล่าจริงนะสิบสองเท่ากับสิบสองตัวเดียวกันก็เท่ากับตัวเดียวกันเนี่ยเป็นจริง หรือ สิบสองเท่ากับสองคูณห้าเป็นสิบ บวกสอง สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองเท่ากับสิบสองนี่ก็เป็นจริง จริงหรือจริงก็เป็นจริง ถ้าใช้สัญลักษณ์หรือเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจริงแค่อันใดอันหนึ่งก็ถือว่าเป็นจริงแล้วเพราะฉะนั้นประพจน์นี้เนี่ยสองบวกหกแล้วบวกสี่เท่ากับสิบสองหรือสิบสองเท่ากับสองคูณห้าบวกสองเนี่ยเป็นจริง เขียนเป็นสัญลักษณ์ดังนี้นี่มีเครื่องหมายหรือ ต่อไปข้อสิบสองถ้าแมงมุมเป็นแมลงแล้วแมงมุมต้องมีหกขา อันนี้อาจจะงงนิดนึง เรามาดูกันก่อนว่าแมงเนี่ย แมงเนี่ยก็คือเป็นสัตว์ที่มีแปดขาถูกไหม อย่างเช่นแมงมุมแมงสาบแมงป่อง มีแปดขา แต่แมลงเนี่ย มีหกขา อย่างเช่น แมลงวันแมลงหวี่ เป็นต้น ซึ่งประโยคนี้เนี่ยถ้าแมงมุมเป็นแมลงแล้วแมงมุมต้องมีหกขา ก็คือเขียนเป็นสัญลักษณ์นี้ แมงมุม เป็นแมลง แล้ว แมงมุม ต้องมี หกขา แมงมุมเป็นแมลงจริงหรือเปล่าชื่อมันก็บอกแล้วว่าแมงมุมเพราะฉะนั้นแมงมุมเนี่ยเป็นแมงไม่ใช่แมลง เพราะฉะนั้นเป็นเท็จ นะ แมงมุมต้องมีหกขาแมงมุมมีแปดขาไม่ได้มีหกขาเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเท็จ เท็จถ้าเท็จแล้วเท็จเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นจริง มันจะเป็นเท็จในกรณีเดียวใน ถ้าแล้วก็คือจริงถ้าจริงแล้วเท็จเนี่ยจะเป็นเท็จแต่นี่มันเป็นถ้าเท็จแล้วเท็จก็เลยเป็นจริง เพราะฉะนั้นประโยคที่ว่าถ้าแมงมุมเป็นแมลงแล้วแมงมุมต้องมีหกขาเนี่ย เป็นจริงนะ อ่าข้อสิบสามงูเห่าและงูจงอางเป็นสัตว์มีพิษ เราเขียนให้อยู่ง่ายๆว่างูเห่า และงูจงอาง เป็นสัตว์มีพิษ ซึ่งก็หมายความว่างูเห่าเป็นสัตว์มีพิษและงูจงอางก็เป็นสัตว์มีพิษเหมือนกัน งูเห่าเนี่ย มีพิษไหมมีอันตรายนะงูเห่างูจงอางเนี่ยสองตัว แสดงว่าทั้งงูเห่าทั้งงูจงอางเนี่ยก็เป็นสัตว์มีพิษทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นงูเห่า เป็นสัตว์มีพิษจริง และงูจงอางเป็นสัตว์มีพิษก็จริง จริงและจริง เป็นจริง อ่าเพราะว่าและเนี่ยต้องจริงสองอันถึงจะจริงนะถ้ามีเท็จอันใดอันหนึ่งก็เป็นเท็จเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นประโยคนี้งูเห่าและงูจงอางเป็นสัตว์มีพิษ นี่คือหมายและ อ่าเป็นมีค่าความจริงเป็นจริง อ่าข้อสิบสี่ข้อสุดท้ายนะของ หนึ่งจุดสอง ปลาโลมาหรือคนเป็นสัตว์เลือดอุ่น อ่าก็คือเราเขียนให้อยู่ในรูปก็คือ ปลาโลมา หรือคน เป็นสัตว์เลือดอุ่น อ่าจริงๆโลมามันไม่ใช่ปลานะ อ่าแต่ว่าไม่เป็นไรโจทย์เขาให้เป็นปลาก็คือเป็นปลา แต่จริงๆโลมาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นประเภทหนึ่งของ อ่าแมมมอลก็คือแบบ ของคนเนี่ยแหละคนกับโลมาอยู่ใน อ่าเดียวกันอยู่ในแมมมอลเหมือนกัน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกัน และคนกับโลมาเนี่ยเป็นสัตว์เลือดอุ่นทั้งคู่เพราะฉะนั้นปลาโลมาเป็นสัตว์เลือดอุ่นหรือคนเป็นสัตว์เลือดอุ่น ก็คือจริง หรือจริงโลมาเป็นสัตว์เลือดอุ่นก็จริงคนเป็นสัตว์เลือดอุ่นก็จริงเพราะฉะนั้นจริงหรือจริงเนี่ยก็เป็นจริง ปลาโลมาหรือคนเป็นสัตว์เลือดอุ่นเลยมีค่าความจริงเป็นจริง